สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาเซียนดินท่านผู้ชมนะครับ พามารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ ล่าง 87 ตรงๆ นะครับผม บรรยากาศเป็นสีครึมๆ ท่านผู้ชมนะครับผม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ บ้านเพิ่นก็อยู่ข้างในพุ้นละนะครับผม เดี๋ยวรอนะครับผม จังมาชมมาฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งนะครับ เซียนท่านหนึ่งที่แม่นได้อพี่น้อง งวด 687 งวดนั้นก็เข้า 3 โตนะ เพิ่นให้ 678 นะครับผม งวด 0660 นะครับ มาเลขฝันเพิ่นท่านผู้ชมนะครับ มาเลขฝัน แล้วก็ล่าสุด 87 ตรงๆ เอานะครับ จังรอพี่น้อง เพิ่นยังทันได้ออกมานะครับ จังรอ จังมาฟังนำกันนะครับผม มาแล้วท่านผู้ชมนะครับผม บ้านเพิ่นอยู่หลังข้างในนะครับ ฝนตกแฮงเมื่อวาน ทางนี้ตกบ่บุนี่
ว่านที่นี่ตอนสิไปมันบ่ตกเนาะ
บ่ตกบ่
ครับ
ตอนยามค่ำตกบ่
บ่อยู่นี่เด้ ที่บ่าวเฒ่ากับแม่หมูครับ
สวัสดีครับเซียนดิน
ผมกับ
โอ้ 87 ตรงๆ เด้
ครับ
ท่านผู้ชม
เอามันตัวเน้นเนาะ
นี่นะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดล่าง 87 ตรงๆ เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน เซียนดิน นะครับ ยามเข้ากับเข้าตรงๆ เนาะ
ครับ
เออ
มันบ่เข้าก็คือบ่เข้า
งวด 3 ตัวนะกะงวด
ก็เข้า
687 กับ 3 ตัว แต่ว่าเซียนดินให้ 678 เนาะ
78 ครับ
งวด 60 น่ะ 06 เข้าเลขฝัน
ครับ
เซียนดินให้ 6 ฝัน 610 บ่หรือ 6
601
601 610 นี่ครับ
610 บ่าวเฒ่ามาแล้วก็มีน้ำใจ
ครับ
ไปเซียนดินครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
นะครับผม ร่อง
ค่ะ
นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งกะนะครับ เด่น 8 นะครับผม เด่น 8 1 กับ 8 จับคู่ 87 นี่เป็นชุดร่องนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุด 3 ตัวมาตะหลักร้อยท่านผู้ชมนะครับ หลักร้อย 3 นะครับ หลักร้อย 3 นะครับ หลัก 10 ชุดบนบ่เข้านะครับ ชุดบนไม่เข้า ชุดบนมาแต่หลักร้อยนะครับ ชุดล่างนี่เข้า 87 ตรงๆ นะครับ เลขวิ่งล่าง 8 เลขติด 7 นี่นะครับ 87 ตรงๆ เอา งวดนี้
งวดใหม่ครับ
นะครับ มาหาเซียนดิน
อยู่ใหม่ครับ
ให้ลงให้เลยท่านผู้ชมบ่ต้องรอโดน
ครับ
เซียนแท้
มาครับ เรียบร้อยอยู่ นั่นก็เรียบร้อยนั่นก็ งวดใหม่แล้วครับ มีตัวหน้าได้บัดเนาะ
ครับ
1 ยอ บน
โอ้กับแม่นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ล่างกับ87ตรงๆนะครับแต่ว่ามาเป็นตัวร่อง นะครับ
เลขติด0 1 9 4 5 0 5 1 5
ตัวใหญ่นะครับผม <laughs> เซียนดิน
เอามันผิดตัวนี้มันต้องเป็น59เนาะเป็นผิดไหม
FC F
จ้ะ
50 51 59 9 80 81 89 วิ่งล่าง4กับ7 4 7เลขติด 1
เพิ่นก็คำนวณไว้ให้แล้วท่านผู้ชมอันนี้ไม่เขียนให้ตัวยังไง นะครับ FC พอใหญ่ไม่ใหญ่จะได้เบิ่งง่ายๆ
4
นะครับ
1 4 2 4 3 7 1 7 2 7 3 อันตองหมดคือฟันได้ตัวเก่าเนาะมันสิบอกตัวเก่าบ่86ไป ฟัน886คือเก่า86 89นี่แหละครับ มันสิมาตัวเก่าบ่ ให้ตามบ่จักดอก วงไว้แล้ว
เอาตัวเด่นตัวเน้นครับ
72นี่51 81หา FC มักบ่
เอานะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวจะให้เซียนดินเขียนชุด
สามตัว
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับหาผู้ใดอยากได้หลักร้อยหลักร้อยเพิ่นก็ถือว่าแม่น อันนี้ชุดบนชุดล่างนะครับผมเซียนดิน1มิถุนายน2568นะครับงวดที่ผ่านมากับ87ล่างตรงๆนะครับมาเป็นตัวร่องท่านผู้ชม นี่นะครับผม ลมดีดีพี่น้อง
มันพัดดีเนาะ
งวดที่แล้วมาตัวร่องครับ ชุดล่างมา87ตรงๆ นะครับเอา หาได้ไปหา หยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเนาะหาได้ไปจองลอตเตอรี่นะครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมหามักหาชอบถูกใจตรงใจเขาก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับวิ่งบนนะครับ5กับ8เลขติด019นะครับ50 51 59นะครับ80 189นะครับชุดบนวงกลมให้หา1กับ81นะครับเน้น51กับ81วิ่งล่าง4กับ7นะครับเลขติด1 2 3นะครับ41 42 43 71 72 73วงกลมที่43กับ72ตัวร่องพี่น้องหาเข้ามากหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปได้พี่น้องนี่คือ71นี่71ก็ตรงกับนครพนมนะครับจากนครพนมนะครับ
ตรงกันก็ต้อง
แต่ถ้ามักตัวเน้นก็หา1 8 1 4 3 7 2นะครับผม4คู่นี่ถ้ามักถ้าชอบ
ครับ ครับ
ก็หาลอตเตอรี่ไว้
หาหยิบไปเลยครับ FC
เอา
หามันถึก
มาเบิงชุด
สองตัวล่าง หรือว่าสามตัวไทายเนาะ
เอามาเบิงชุด3ตัวพี่น้องชุดหลักร้อยนะครับผม
สามตัวแล้วครับ ครับ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนท่านผู้ชมนะครับมาเบิงชุด3ตัวหลักร้อยนะครับเพราะว่างวด678นะเพิ่นให้678มันออก687นะครับ
สามตัวแล้วครับ
หาผู้ใดมักนะครับ3ตัวนี้เขาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องนะครับเผื่อมาเลขท้าย3ตัว
เอา
หรือเลขท้ายรางวัลใหญ่
หลักร้อยเลยเนาะ
นะครับหลักร้อยคือเก่านี่ครับผม งวดที่ผ่านมามาตรา3 3มาหลักร้อย
หลักร้อย
ครับ
019โอ้แม่น 34แต่ละว่า เลยเนาะเป็นที่มา
ขีดออกได้ก็ได้ครับผม
คิดแล้วเนาะ3 4 6หลักสิบบนเนาะ เขียนบนอยู่บ่ฮะ
อันนี้ขีดออกนะครับเดี๋ยวผมจะงงเลขศูนย์
ขีดจังสิบ่
ครับ
นะ หลักสิบบน 5 8หลักหน่วย หน่วยบน901 9 0 1จับคู่3 8 9 4 5 9 6 8 1 6 8 9 8 9 5 0 6 5 0 4 8 0 3 8 1 4 5 1 4
ท่านผู้ชมนะครับ เขียนตัวน้อยเนี่ยนะครับแต่ว่าทีข้างล่างก็เหลืออยู่เซียนดินมันทางไปเขียนติดกันยาวเอา นะครับ
ลงกันเลย นี่แหละ
อันนี้เป็นชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนเด้อพี่น้องเด้อ
หน่วยบน FC
นะครับ เอา
นะบัก
นะครับ อันนี้เป็นชุดนะครับ หลักร้อยหลักสิบบนหลักหน่วยบนเด้อพี่น้อง
มัก
ข้างล่างก็เหลือมันเขียน
เหลือหลายอยู่ มันตัวน้อยโพดเนาะตัวน้อย
มันตัวน้อยนะครับตา FC มีแต่พอใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นอยากให้เขียนตัวใหญ่ๆเอานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับ3 4 6เด้อพี่น้องเด้อหลักสิบบน5กับ8นะครับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน901นะครับอันนี้เป็นชุดบนชุด3ตัวท่านผู้ชม นะครับเพิ่นจับให้ก็จะมี8หาง นะครับ389 459นะครับ681 689นะครับ650 480นะครับ381 451นะครับ เพิ่นกระจับใส่ตัวที่เพิ่นเน้นได้พี่น้องเด้อ นะครับ681กับ451ตัวเน้น
ครับตัวนี้
นะครับผู้ใดมักตัวร่องก็ติดไว้พี่น้อง
ครับ
หาลอตเตอรี่ไว้เพื่อได้รางวัลเลขท้าย3ตัวหรือเลขท้ายรางวัลใหญ่อันนี้นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับชุดบนชุดล่าง นะครับ เอา นะครับ ชุดล่างเพิ่นเน้นให้43กับ 72นะครับอันนี้ชุดบนชุด3ตัวอันนี้ชุด2ตัว
ครับ มักสองคู่นะครับ ครับ
นะครับ ถ้าบน เลขวิ่งเลขเด่น5กับ8นะครับผมเลขติด019 50 51 59 80 81 89นะครับชุดบน51กับ81ตัวเน้น นะครับชุดล่างเลขวิ่งเลขเด่น4กับ7เลขติด1 2 3นะครับผม41 42 43 71 72 73นะครับชุดล่างวงกลมที่43กับ72นะครับผม เอาแคปหน้าจอเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อนะครับถ้าห้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ชุดบนก็หาไว้ได้พี่น้องนะครับเผื่อได้รางวัลใหญ่นะครับเผื่อได้โชคใหญ่
แม่น ครับเพื่อรางวัลโชคใหญ่เนาะ
ชุด 3ตัวนี่เพิ่นเน้นให้ 681กับ 451หาได้โชคใหญ่เนาะ
FC ครับ 451ครับ ครับหาไว้นะ FC ผมก็ สิหาไว้กันล่ะครับเบิ่งหนึ่งก็หาไว้ตั้งโอ้09ผมก็ซื้อคือกันเด้ ฝันได้ฝันคือกัน09นี่ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าเป็นซื้อแต่09นั่นล่ะ
<laughs>
โอ้ซั่นน่ะ
เอานะครับหาโชคหาหมานอีกได้อพี่น้องเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมากับ 87 87ตรงๆ
ครับ ครับ ครับล่างเนาะ
ชุดล่างเนาะ
ครับ ยามเข้าก็เข้าเนาะ
เอา
FC ยามบ่เข้าก็
ยังบ่เขาก็มี
บ่มีคือกันล่ะครับมัน
งวดบ่เขาก็มี
คือมันเป็นแค่การคำนวณเนาะครับ
เป็นคำนวณท่านผู้ชม
คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้ตามสูตรล่ะครับ FC เอาสุดท้ายนี่ก็
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งที่แม่น
ครับ
<laughs> เอาขอบคุณเซียนดินครับผม
ครับให้โชคให้หมานเด้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเซียนดิน ค่ะ
ครับผม
FC บ่าวเฒ่ากับแม่หมูครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ให้โชค